ตั้งใจหน่อย โหเนี่ยตั้งใจกินเร็วกว่านี้เหรอ โอ้ย ตรงไหนมั่งวะ ไหนกินตัวไหนตั้งดีๆดิ ตามสบายทางนั้น ว้ามันเก่ง มันอาจกินเราอีก อะไรอีกดิ กินตัวใหญ่เราด้วยเหรอวะ โอ้โหลืมเผลอแป๊บเดียวโอ้โหลืม โอ้ตอนนี้มันชนะแน่ว่ะ อืมตอนนี้มันชนะแน่เลยตานี้มัน ตอนนี้มันชนะแน่เลยตาเนี้ย ตอนนี้มันชนะแน่เลยว่ะ เฮ้ยอันนี้มันขึ้นเมื่อไหร่วะขึ้นนานแล้วเหรอ
อืมไว้อาหารนะ
เอาไว้ข้างล่างเหมือนเดิมมันสกปรกอันนั้นก็เอาไว้ไม่ต้องปิดเอาไว้นั้น ไม่กินก็กินอีกอ่ะ ไม่กินก็กินอีกอ่ะ จะกินคนละครึ่งไงเว็บเอาข้าวมากินเนี่ยมันกินน้ำเปล่ามันก็หิวตลอดเลย
ใช่กิน
มันกับข้าวก็มีข้างล่างนะนะ
เชฟอยากกินกุนเชียงข้าวแช่อยากกินกุนเชียง
ข้างล่างก็มี
กินข้างล่าง
เออข้างล่างอ่ะเป็นตัวล่างไม่เห็นบอกเป็นตัวล่างอ่ะกินไปดิ
ข้าวแช
ก็ได้
่
นี่ข้าวในหม้อมีกินไปก่อนไป
อืม อืม
เออข้างล่างนะ ยังอยู่
เนี่ยข้างล่างเนี่ย
เออกินไปนะกินไป เทเป็นโตใส่ข้าวหมดไปเลย เออ ข้าวพอเปล่า แล้วตักข้าวมาตักแค่กำเดียวเนี่ยไม่เผื่อตอนเย็นมั่งไง เองอะแหละตักเยอะไหมล่ะ
ตักตักเยอะกว่านี้ครับในเชี่ยมาตักมาแล้ว
มัน ไอ้ของมันไง เอาตาเอง
ก็โดนกินอยู่ดี
โดนกินเองก็ไม่เดินตัวอื่นเยอะแยะ
ตัวนี้ก็เองต้องโดน
เดินกินที่ไหนรุกคาด
อืม
ลุกเข้าสู่เรื่องสังหารไปแล้ว
รุก บ้าบอกินตรง
อืม
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ อาจกินตรงอีก อาจกินตรงอีก รุก ตามมาตาเรือ
อืม
นี่ ตายนู่นด้วย รุก กินไปสิอะไรกินกินเออกินไปสิ เล่นยังไงเล่นไม่เป็นเหรอ ก็กินก็กินไปสิ กินยังไงเนี่ยอันนี้มันตั้งอยู่เนี่ย อันไหนกินได้อันนู้นไม่กินแล้วเรือนั่นนะ ฮะ เขาลุกเขาอะไรลุก
เรือ
เอาอะไรลุกเอาเรือแล้วเองเดินมานี่มันก็ตาเรือมันก็ตาตัวนี้เองเอาเองเอาตัวนู้นกินไปดิ
เรือ
เออ เออ มันเออมันหายทุกอย่าง เออ เองก็จะไป ในงานทางไง รุก เรือตัวนี้ ตาม้า ตาตัวนี้
อืมอืม อืมอืมอืม อืม
ตาตัวนี้
อืม
แต่ตาด้านนี้ อยู่ตรงนี้
อืม
เกมมันแค่
อืม
ตานี้
เกมยัง เกมมันแค่
อืมอืม มันดีเถอะมันดีเถอะ
กินกับตานี้
ก็จบแล้ว
เออ